สวัสดีสมาชิกกษณะเสน่ห์คุณนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมเช่นกันนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการนะครับ หนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้มองไปที่เกม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้คู่ระหว่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผลงานล่าสุด บุกไปแพ้ นอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตารางคะแนนในลีกตอนนี้ อยู่อันดับ 13 มี 37 คะแนน สถิติ5นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผลงานล่าสุด เปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ 2-0 ตารางคะแนนในลีกตอนนี้ อยู่อันดับ 5 มี 51 คะแนน สถิติ5นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 การจัดทัพวันนี้เจ้าบ้านแมนยูมาในระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าส่ง ลาสมุส ฮวยลุน เติมเกมรุกด้วยบรูโน่ เฟร์นันเดส อเลฮาโด กานาโช มิดฟิลด์ตรงกลางวาง อูกาเต้ร่วมกับ คาเซมิโร่ วิงแบ็กซ้าย ดอกู วิงแบ็กขวา ดาโล แผงหลัง3คนวาง แฮร์รี่ แม็กควาย มัสลาวี เลนี่โยโร ผู้รักษาประตูก็จะเป็น อองเดโอนาน่า ทางด้านทีมเยือนแมนซิมาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าส่ง โอมามามุส เติมเกมรุกด้วย ซาวินโย แจ็คกิลิส โดกู คู่เกมในกลางวาง อิลคาย กูโดกันผลิตกันร่วมกับ นิโก้ กอนซาเลส คู่เซนเตอร์ ยัสโก กวาดิโอ ร่วมกับ รูเบน ดิอาส แบ็กซ้าย นิโก้ โอเรลลี่ แบ็กขวา มาเตโอส นูเนส ผู้รักษาประตูก็จะเป็น เอเดซอน คู่นี้ก่อนเกมขอให้แมนซิ บุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ เกมล่าสุดที่เจอกัน แมนยูบุกเฉือนชนะ 1-2 ทัศนะของคู่นี้ผมมองว่า แมนยู ถึงแม้จะแพ้มาในเกมล่าสุด แต่เกมในรังในช่วงหลัง ดีขึ้นมาเยอะมาก ส่วนทางแมนซี กลับมามีผลงานนอกบ้านที่ หาความแน่นอนไม่ได้ อีกทั้งยังขาดเออร์ลิง ฮาแลนด์ แนวรุกคนสำคัญ มองว่าเกมนี้ แมนยูสู้ได้ และไม่แพ้ในเกมนี้ครับ ขึ้นให้ตามเชียร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้แล้วนะครับ อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ